สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่นเกม Avatar Star นะครับ เป็นเกมแบบแนวแบบยิงปืนมุมมองบุคคลที่ 3 นะครับ ไม่มีบุคคลที่ 4 นะครับ สมมติละกัน อันนี้ผมกำลังอยู่หน้าต่างตัวละครนะครับสตาร์ทเกมเลยครับ Enter ครับ ผมพูดเล่นครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำกันก่อน เอามันจะมี 3 อาชีพนะครับ มี Guardian Gunner Assassin ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือ Assassin นะครับAssassin ก็จะแตกต่างจากพวก Guardian Gunner ครับอาวุธของผมก็จะเป็นพวกแบบแนวลอบสังหาร มี sniper มีมีด ปืนสั้น แล้วก็จะมี อะไรนะ wind walk เอาไว้หายตัวเข้าไปรอบข้างคู่ต่อสู้ใกล้ๆอะไรประมาณเนี้ย มันได้มา อันนี้เป็น skill อ่ะ มันได้จากการแบบเรียกว่า up อ่ะ แล้วเราก็มา up skill เอาเห็นไหมโอเคครับ เอาเฮ้ย เกมเริ่มแล้วครับ ผมยังแนะนำไม่เสร็จเลย ไม่เป็นไรครับ เราเข้าไปเล่นเลยครับ นี่เริ่มแล้วครับ ดูเหมือนเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์ตัวนะครับ เรามาต่อกับเกมที่เขาเริ่มไปแล้วอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีไรเฟิลแล้วรอแล้วเฮ้ยมีโอ้โห assassin โดนลอบสังหารเองนะครับ ท่านผู้ชมครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราถือมีดเข้าไปแล้วก็เราใช้ wind walk นี่ แล้วมันจะตัวแบบลางๆนะครับคู่ต่อสู้ก็ยังเห็นอยู่นะ แต่แบบมันไม่เห็นชัดหรอก นี่เดี๋ยวเราเข้าไปค่ายนี่ให้ดู เราเข้าไปรุมเขาครับ ฟัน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  ฟันฟันโอ้โห assist โอ้ยลอยลอยอยู่บน ลอยเฮ้ยไม่ตาย โอ้ assist ทั้งนั้นเลย ยังฆ่าใครไม่ได้เลย เดี๋ยวเราไปหาที่ซุ่มใหม่ นั่นเป้าอยู่นั้น เฮ้ยมันเข้าไปซุ่มแล้ว โอเคเราผมเข้าไปฆ่าใกล้ๆเลย เดี๋ยวลอบสังหาร ลอบสังหาร ขึ้นไปได้ไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในฐานคู่ต่อสู้นะครับ โชเด เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ไปไป ลอบสังหารลอบสังหารเราเป็นแนวลอบสังหารแล้ว เอ้ยเอ้ยทำไมโอ้โห เขาไหวตัวทันนะครับ พี่น้องครับ ทักษะการเอาตัวรอดของเขาสูงจริงๆนี่อะไร เราบุกเข้าไปใหม่เราคราวนี้เราไปทางขวาบ้าง เราต้องใจเย็นๆครับ ถ้าเจอคู่ต่อสู้แล้ว โอ้ ไม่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 ผมจะอ้อมไป อ้อมไป นี่นี่ มีไหมมีไหม มีเหยื่อไหมครับ เราต้องมองหาเหยื่อก่อนนะครับ ไม่มีครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมีคนเห็นเรา มีคนเห็นเรา ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป วัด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  โอ๊ยโอ๊ยจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้โห ผมอุตส่าห์เข้ามาถึงที่อันนี้มันเห็นก่อนมันตามผมมา ดูหน้าตามันเถอะ <laughs> เจอกับโจรสลัด ผมกลับมาเล่น sniper ดีกว่ามั้ง เราซุ่มอยู่แถวๆนี้ครับอย่าเข้าไปใกล้ครับ เดี๋ยวเรามองหาเหยื่อก่อนครับ ไม่มีครับ ไม่มีเหยื่อ ไปนั่นไง เอา wind walk เข้าไปแล้ว wind walk เข้าไป เข้าไปใกล้ๆ เอาตายไปแล้ว ไม่เห็นมีเลยแถวนี้ไม่มีเหยื่อเลยครับพี่น้องครับ มันต้องอยู่ข้างบนแน่นอนครับ ต้องมีครับต้องมีเชื่อผมนั่นไงเจอแล้ว ฟัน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  ฟันฟันฟันเอ้ยไม่ตายแล้วเอ้ยไปไหนแล้ว ตกตึกตายครับพี่น้องครับ ทำไมไม่ให้ผมฆ่าไปตกตึกตายทำไม อ๋อมันตอนนี้ผมต้องมองหาเหยื่อก่อน เฮ้ย ไรเฟิล ไรเฟิล หัวแล้ว wind walk wind walk ไปแล้วครับเราอ้อมตุยหลังเหมือนเดิมครับ เราไม่ได้เล่นสายไรเฟิลครับเล่นสายตุยครับ ยังไงเจอแล้วเจอแล้วเจอเหยื่อแล้วครับ นี่ไงเขาตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โหเป็นคนไทยบินได้อยากเห็นคนไทยบินได้ เข้ามากลางดงคู่ต่อสู้เป็นไงล่ะเจ๋งไหมล่ะ มันเป็นข้อดีของ wind walk ครับ เอาไว้ป่วนคู่ต่อสู้ได้ดีครับอาชีพนี้ assassin ครับ แต่มันก็เล่นยากอ่ะมันต้องเสียสละเพื่อเพื่อนครับ โอ้ยโอ้โหโอ้โห ผมเกือบตายเลย wind walk เข้าไป เข้าไปอีกรอบนึง รอบสังหาร เฮ้ยมันบินได้มันบินได้ เฮ้ยทำไมบินได้ด้วยอ่ะ มี skill บินได้ด้วย รอบสังหารรอบสังหาร อ้าว ตายเองแล้ว โอ้ยโอ้โหเลยเพื่อนเปื้อ เรียบร้อยครับ เจอ rookie หน้าใหม่ฆ่าตายไปแล้ว ไม่ไหวจริงๆ sniper นี่ผมไม่มีความแม่น เฮ้ยนั่นไง นั่นไงโอ้โหเป๊ะโป๊ะเชครับ ล้างแค้นสำเร็จครับ revenge โอ้ทีมเขานำไป92-79แล้ว โอ้ยผมต้องหารีบหาเหยื่อ รีบหาเหยื่อ ขึ้นไปด้านบนไปเจอแล้ว ฟัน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 โอ้โหสู้ไม่ได้ เขาเลเวล 10อ่ะผมเลเวล 5อยู่เลยอ่ะ ไอตัวแดงนี่มันจี๊ดได้ใจจริง เอาแล้วนี่ทำไมมายิงอะไรหน้าไม้ระเบิดอะไรแถวนี้คนเดียวเนี่ย wind walk มาแล้ว wind walk เข้าไป เข้าไปครับ ฟัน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  เอ้ย เอ้ยฟัน ฟัน เอ้ยเอ้ยโอ้โห double kill ครับ แต่ก็ยังแพ้ นี่ครับ มาลองเล่นกันดูนะครับ AvatarStar ครับสนุกแน่นอนครับพี่น้องครับไปแล้วครับพี่น้อง